สักวันจะต้องเหนือใคร ฉัน สักวันจะต้องยิ่งใหญ่ ฟ้านั้นสูงเพียงใด ฝันนั้นสูงเท่าไร ฉันจะโบยบินไปแม้ไกลสุดฟ้า
นอกเหนือจากฉากที่จะต้องบู๊แล้วเนี่ยฉาก love scene พี่แพทก็ทำการบ้านไม่แพ้กันบู๊เนี่ยไปทำการบ้านด้วยการเรียนต่อยมวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
love scene ก็ทำการบ้านฉีดน้ำหอม ประพรมเลยพอจะเข้า love scene กับพี่แบงค์โอ้พรมเลยพี่จะต้องหอมที่สุด
คือเราก็คือป้องกันตัวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คือพี่เอเป็นคนที่ชอบพกน้ำหอมติดตัวอยู่แล้วตลอดเวลาทุกทุกวันเวลาจะไปไหนต้องมีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วแล้วคือก็ต้องฉีดก่อนเพราะว่าอย่างเวลาเราก่อนที่จะมา love scene เนี่ยมันจะเป็นฉากต่อสู้และต่อสู้เราใช้แรงเยอะแล้วก็เหงื่อจะออกเยอะทุกครั้งนะคะพอเล่นเสร็จแล้วมันก็จะหอบนิดหน่อยแล้วคือเราก็ฉีดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องมีเหงื่อ เออ
อันนี้ใครเมาส์คะ
ก็คนที่เข้า love scene ด้วยค่ะอุ้มจะกล้าเมาได้
ไม่ไม่ต้องเลยพี่ก็เมาส์เขาเหมือนกันเพราะเขาก็เหมือนกันเขาไม่ใช่ฉีดน้ำหอมนะเขาก็ทาจักรแล้เหมือนกัน
อยู่ๆพี่แพททำอะไรฉีดน้ำหอมไม่ได้พี่ต้องหอมสุดในนี้ ผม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 ก็เลยเอาบ้างเออผมเอาบ้างพี่มางัดทาฉีด
เอาของพี่แพทมาเลย
ไม่ใช่ของผมเองของผมเอง
ใช่ของตัวเอง
เห็นพี่แพทก็ทำก็เลยบอกอ๋อเออก็ดีเหมือนกันนะ
แสดงว่าคนดูเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสเห็นฉาก love scene ของจางหยอง
มีแต่สู้ของตีเล็กไม่ได้ตีเล็กโอ้โห
นี่ไงแล้วตีเล็กเขาก็ใช้คำว่าคลุกวงในตลอดเวลาไงทำไมเราอิจฉาหรืออะไรคะตอนนี้
ก็เห็นแล้วแบบ มันก็
เสียงเจ้า inner เขามานะ
อยากจะขอ รับเอาไว้ อยากผู้ใด ยอมรับได้ หนึ่งชีวิตไม่เสียดาย เพราะบุญคุณมากมายทดแทนจนตัวตายก็ไม่พอ
ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาจะเข้าฉาก love scene เนี่ยโตโน่เขาจะต้องมีการแบบทำการบ้านอะแล้วคือต้องปรบมือให้เขาเลยเขามีการกินกะปิก่อนเข้าฉากอะคุณผู้ชม ยังไงอะโตโน่
คือว่าผมเป็นคนชอบ ทานมะม่วงเปรี้ยวกับกะปิครับ
ครับ
แล้ว
แล้วสร้อยล่ะ
เขาเป็นแฟนเราเขาก็ต้องอดทนครับ อืมผม
เดี๋ยวพอเล่นจริงสร้อยจะเป็นผู้หญิงมึนๆนะแต่ทีนี้ไม่ได้เมาเหล้านะเมากะปิ
แต่ผมจะถามเขาก่อนครับ ผมจะถามเขาก่อนว่าเขาไหวไหม
เออนี่จริงเหรอ
อืมจริงๆผมจะถามทุกครั้งเลยว่าวันนี้หนักไหมแบบเราก็จะเป่าเป่าให้เขาดมอะไรเงี้ยอืมคือถ้าคือเราบอกว่าให้เขาพูดมาตรงๆนะคือคือถ้ามันไม่ไหวอ่ะเราจะไปปรับปรุงเราจะรีบกลับไปซื้อนู่นซื้อนี่มากินหรือว่าแปรงฟัน
ไม่บางทีเราแปรงก่อนที่จะไปปรับปรุงก่อนปะก่อนที่จะไปถามบาร์บี้ปะ
ไม่ มันมันจะไม่ได้ feel ไง
คนเราจะอยู่เหนือ เพื่อความหมายใดจะมีอะไรเหลือ เงยเอาขึ้นไป หากในทุกก้าวที่มุ่งสู่ฝัน เราต้องทำลายผู้ค รอบกาย
อยากให้มาดูกันเถอะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฉากเอ่อเครื่องแต่งกายนักแสดง เต็มที่มาก
มีเพลงเพราะมากหลาย ๆ เพลงเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยทันสมัยทุกสมัย
โดยปรัชญา
ท่ามกลางที่มีความรุนแรงอยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับ แต่มาดูแล้วผมว่าเราจะอ่อนโยนขึ้น
โอ้ยใจแพทตอนนี้นะคะเต็มร้อยเลยค่ะ
มารอดูชมเอาวันจริง ซึ่งเราจะพร้อมยิ่งกว่านี้
นี่ ว้าว